ถึงเราจะทำใจไว้ว่าสักวันมันต้องมีมันต้องเกิด แต่ในครอบครัวของเราเราไม่อยากให้มีการสูญเสียใครทั้งนั้น เราอยากอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า
ครอบครัววรงคภัยศิษย์ต้องแบกรับความเสียใจไว้หลังต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างร้อยตำรวจตรีแชนวรงคภัยศิษย์จากเหตุระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยากจะทำใจแต่พวกเขาพร้อมยอมรับในฐานะครอบครัวของตำรวจ
ภูมิใจที่สุดในชีวิต บางทีก็คิดว่า ทำไมเราไม่ได้ช่วยอะไรพ่อ แบบอยากจะช่วยพ่อทำงานบ้าง พ่อเหนื่อย
เช่นเดียวกับภรรยาของร้อยตำรวจตรีจรูญเมฆเรืองที่ก่อนหน้านี้ได้เตรียมทำใจไว้และคิดเสมอว่าวันนี้ต้องมาถึงแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะรวดเร็วเช่นนี้
ภูมิภูมิใจมากค่ะที่เขาเกิดมาทำหน้าที่นี้ให้แผ่นดินนะคะอยากจะบอกเขาว่าบีไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้หนูจะทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกกับ ลูกและพี่อะค่ะ จะคิดถึงเขาตลอดไปค่ะพี่
ขณะที่ภรรยาของสิบตำรวจเอกนิมิตดีวงศ์ระบุว่าไม่เคยคาดคิดว่าผู้โชคร้ายจากเหตุการณ์นี้จะเป็นสามีของเธอ
ตอนนั้น ทราบข่าวไม่ได้คิดเพราะว่าเขาว่าสองคน นั่นแหละค่ะก็ญาติแล้วก็ พี่สาวโทรมาบอกว่าใช่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ค่ะ
เบื้องต้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวตำรวจทั้งสามนายรายละหนึ่งล้านบาท ปูนบำเหน็จเก้าชั้นยศและรับบุตรเข้ารับราชการตำรวจ ซึ่งนี่เป็นความเสียสละของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งสามนายที่ได้เอาชีวิตเข้าแลก เพื่อความสงบสุขบนแผ่นดินปลายด้ามขวาน ปิติพร เผามัทุรส รายงาน